ที่ดูว่าผมหยิ่งบังเอิญเป็นคนไม่ค่อยคุยที่จริงนะผมอายคุณจะพอเข้าใจไหม ที่เขาดูไม่ค่อยสนใจคุณดูนิ่งๆดูเฉยๆดูเงียบๆเขาหยิ่งเขาไม่สนใจคุณหรือว่าจริงๆแล้วเขาอายก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้แสดงว่าพลังงานของคุณมันน่าจะมีคำทำนายอยู่ในนี้นะคะถึงได้ดลบันดาลให้มาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะมาดูกันค่ะว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้ที่เขาดูเฉยๆดูนิ่งๆกับคุณน่ะมันเป็นเพราะว่าเขาหยิ่งเขาไม่ได้สนใจคุณหรือว่าจริงๆเขาอายหรือเขินคุณอ่ะมาดูพลังงานกันนะ ว้าว ดูจากพลังงานต้องบอกเลยคุณอาจจะมีความกังวลมากเลยเนาะกับความนิ่งๆความเฉยๆความดูเหมือนไม่หือไม่อือไม่สนใจอะไรคุณทำให้คุณสับสนไปหมดแล้วว่าเขาหยิ่งเขาไม่ได้ชอบคุณเขาไม่ได้สนใจคุณหรือว่าจริงๆแล้วเขาเขินเขาอายคุณซึ่งดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะมันไม่ใช่ว่าเขาหยิ่งมันไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจคุณนะเพียงแต่ว่าเขากำลังดูทีท่าหรือดูท่าทีของคุณเท่านั้นเองค่ะเนาะดูจากพลังงานเขาเป็นคนนิ่งๆนะเขาเป็นคนเฉยๆเขาเป็นคนที่ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรเป็นคนที่ทำตัวไม่ถูกอ่ะนะเออแล้วอีกอย่างหนึ่งเขากำลังดูดูคุณอยู่นั่นเองนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะนะที่ดูเขานิ่งๆเฉยๆอ่ะนะมันเป็นยังไงนะเออดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะคะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือ เขาอาจจะไม่แน่ใจว่า อากัปกิริยาท่าทีท่าทางของคุณน่ะที่มีต่อเขามันเป็นความรู้สึกดีๆแบบคนทั่วไปหรือรู้สึกพิเศษเขามีความสับสนนั่นเองอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเออ ดูจากพลังงานเขาสนใจคุณนะ เขาสนใจนะคะเขาไม่ได้ คือเขาไม่ได้ยิงเขาไม่ได้แบบว่าเออไม่สนใจคุณน่ะดูจากพลังงานเขาน่าจะเขินเขาน่าจะเป็นคนทำตัวไม่ถูกเป็นคนที่ไม่รู้จะคุยอะไรไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะแสดงออกยังไงอ่ะเนาะเป็นคน เขินด้วยเขินด้วยทำตัวไม่ถูกด้วยอ่ะสุดท้ายค่ะ เออ ดูจากพลังงานเขาเขินคุณค่ะก็เลยทำตัวไม่ถูก